โอเคครับวันนี้เราอยู่ตรงวัดสมาน วันนี้เป็นวันจันทร์ เดี๋ยวเรารีวิวมุมบรรยากาศให้เพื่อนๆดู พระพิฆเนศเราไปตรงมุมพระพิฆเนศกันนะ ก็มีคนมาขายของเต็มเลยนะครับก่อนที่จะไปพระพิฆเนศ มะนาว โลละยี่สิบ มีผัก โซนขนมของฝาก โอเค เราไปตรงมุมพระพิฆเนศ คั่วเค็ม คั่วเค็ม กุ้งหวานเพื่อนๆดูครับผม ของกินเยอะเพียบเลย เออ เราไปตรงฐานพระพิฆเนศเนาะ ขนมคาราแมของกินเต็มเลย โซนขาย ต้นไม้ โซนขายต้นไม้ ครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ โซนขายต้นไม้ อีกมุมก็จะ ที่เขาขายของ ขายเสื้อผ้าแนวทหารเด็กๆ เออ วันนี้เป็นวันจันทร์ มาดูบ่อปลาคาร์ฟหน่อย ผมชอบปลาคาร์ฟแล้วตอนนี้ นี่บ่อปลาคาร์ฟสวยๆ หลายๆมุม ให้ปลาคาร์ฟกินนมเมื่อกี้ให้ละ โอเค อ่ะเราไปมุม หลายๆมุมนะให้เห็นบรรยากาศ เอ้ามีแพะอีกนะมุมนี้ นี่ ฟาร์มแพะ นมแกะ เออ เออ อยู่ติดกับแม่ค้าขายของเลย อืมโอเค หน่วยพยาบาลคนเยอะต้องมีหน่วยพยาบาล โอเคอ่ะเราออกมาอีกโซนหนึ่งของถนน จุดกันกรองโควิด วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ คนก็เรื่อยๆอ่ะเราไปตรงตรงโซนพระพิฆเนศ ของกินเพียบเลยนี่เป็น
ก็ไม่รู้ว่ามันไม่เปิดใจอ่ะ
หลายๆแบบหลายๆแนว ขนมของฝาก พาเดินพาเที่ยวแล้วกันวันนี้ สตอรี่ป๋าจอร์จอินดี้ นี่ขนมสาคู ขนมกุ้ยช่าย โซนนี้หมึกย่าง โอเค นี่ฐานพระราหู ฐานพระราหู ฐานพระราหู ช้างสามเสียนตัวนี้จะเป็น ปลาสลิด ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ จัดเรียงได้สวยโอ้แม่ค้าจัดเรียงได้สวยมากครับผม โอเคเราเดินเรื่อยๆอ่าประชาชนก็มาเรื่อยๆช่วงนี้ยังเป็นช่วงโควิดระบาดอยู่ก็ อาจจะเป็น วิกฤตจุดหนึ่งด้วยนะครับสำหรับคนที่จะมาเดินทางทำบุญนะครับก็คนเยอะพบปะ คนบางคนยังไม่กล้า โอเค โซนขายของเด็ก อืม มุมขายปลา เพื่อนๆดู ราคาเปรียบเทียบเป็นไซส์ มีให้ชิมด้วย มีให้ชิม ปลาช่อนแดดเดียว ครับผม ของกินเพียบเลย อยากกินอะไรอืม นี่กล้วยปิ้ง ปลาหมึกย่าง โอเค เราดูป้ายนะไปตรงไหนดูป้ายศาลาหลวงพ่อโต พระพรหมองค์ใหญ่ที่สุดในโลกฝั่งนี้อ่า โอเคเราก็เดินเรื่อยๆ โอเค นี่ โซน เจ้าพ่อ โอเคใหญ่มาก มารอบนี้รีวิวนะฮะ วิธีแก้ชง ปัดเคราะห์ เพื่อนๆเห็น ศาลเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ที่สุดในโลก โอเค เราเดินหลายๆมุม เอ้ยป๋าจอร์จอินดี้เองก็มาประมาณสักสองสามครั้งอะ ให้เทพเจ้า สิงเอี้ย เชิญเช่าบูชาวัดมงคล นี่ตีฆ้อง ปึ้ง ปึ้ง ปล่อยปลาหน้าวัด โอ เค บรรยากาศโอเคเลย โอเค เราเดินเรื่อยๆ พาเพื่อนๆ ไปดู พญานาค นี่หัวอยู่ไหนหางอยู่ไหนพญานาค เดินตรงไปนะ หัวอยู่ไหนหางอยู่ไหน หัวพญานาค หนึ่งสอง สาม หัวสี่หัวเหรอพญานาคสี่หัว หางอยู่ไหนหางอยู่นู่น นู่นหาง หางอยู่นู่น โอเค ดูบรรยากาศตรงโค้งหน่อย นี่ โอ้จับพญานาคหน่อยบุญแท้ โอเค มุมหลายๆมุมนะอาคารพระประชาธรรม ติดแม่น้ำบางปะกง มาแล้วรีวิวให้เพื่อนๆเห็นหลายมุม ตรงนี้ จระวันจระเข้ จระเข้ จระวัน โอเค โอเค อ่าอย่างนี้เลยแปะจระเข้หน่อยโอ้ดูแลผมใหญ่ ก็ดูแล มังกร โอเคเราข้าม ตรงฟากมาตรงแพ
เรือพร้อมบริการและเรือของทางวัดทำบุญเรือนะครับท่านจะเดินทางมาถึงวัดสมานด้านล่างนี้นะครับเรือพร้อมบริการและเรือของทางวัดทำบุญนะครับเรือพร้อม
โอเค มองหลายๆมุมหน่อยอ๋อยังเดินไม่ทั่วว่าง ครับนี่มุมของแม่น้ำ ตรงนี้เป็นฟากท่าเรือ อืม เพื่อนๆมองนะครับ เจ้าแม่กวนอิม เห็นแต่ไกลแต่ไกล นี่ โอเค เราเดินไปตรงนู้นเราเห็นฝั่งนี้ไกลๆ สีชมพู นี่ปล่อยปลา ปล่อยปลา นะครับสะเดาะเคราะห์ โซนปล่อยวันนี้ก็รีวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาทำมาโซนอาหาร โซนอาหาร โอเค ก็วันนี้วันจันทร์ คนก็จะ พอประมาณ โอเค ฝั่งนู้นก็จะเป็น เป็นแพ ของกินเพียบเลย ของกินเพียบเดี๋ยวเราซื้อกลับบ้านนะ เกาะกลางนั่งทานเล่นได้เลย โอเค
เป็ดกับไก่มีนะจ๊ะ
หลายๆมุม ของกินเพียบ
กรอบหมูแดงราดหน้า
โอเคเลยนะครับ เพื่อนๆที่จะมาเที่ยววัดสมาน ลองมาเที่ยวชมวิวนะฮะ โอเค นี่ตรงนี้เป็นต้นโพ เป็นต้นโพ ต้นไทร เอ รูปหล่อถวายฤาษี ถวายฤาษีนารอด นี่เป็นอุโมงค์ปูน มีจักรยานนี่ก็ถวายของเล่นให้กับ กุมารทอง กุมารทอง โยม ขอโชคลาภ โอ้ เด็กคงจะชอบมุมนี้ ตัวสไปเดอร์แมนนะไอแมงมุม หลายๆมิติส ไปเดอร์แมนไอแมงมุมเนี่ย หุ่นเหล็กก็มีนะ หุ่นเหล็ก นี่ ใครจำได้บ้างเนาะน็อตมาจากไหนบ้างเนี่ย มาจากรถอะไรบ้าง ประกอบออกมาเป็นรถเป็นหุ่นได้เฉยเลย เอ ของชอบเด็กๆโอ้ลมดี อ่ะตรงนี้ เป็น ท้องเหรอ อ่ะหุ่นอีกตัวนึง ตัวบักใหญ่ อืมนี่แขนมือใหญ่ขนาดนี้เลย ไม่รู้มาจากไหนบ้างตัวน็อตดูเพื่อนๆดูนะ ลอตเตอรี่มีขายพร้อมนะครับเสี่ยงโชค เอ๊ะลมดีมาก มองหลายๆมุมนะฮะมาแล้ว นี่อะไรอ่ะ อ๋อใส่เงินทำบุญ ลงทุนร่วมบริจาคเครื่องมือแพทย์สร้างโรงพยาบาลวัดสมาน โอเคเราก็เดินหลายๆมุม อ่ะมุมนี้ หยอดเหรียญ นวดหลังเลย ลม สะพัดเลย โอเค โอเคเราก็เดินเรื่อยๆของกินเพียบเลย ยังเดินไม่ทั่วเลย พาเพื่อนๆชมวิวบรรยากาศวัด อืม ศาลเจ้า พระฤาษี เนี่ยพระฤาษี ช้าง ช้าง
โอมนะมะชิวายโอมนะมะชิวาย
ช้างใหญ่ แสงสะท้อนหน่อยโอเค ไลฟ์โอกาสก็จะที่ พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดสมานเลยล่ะโอเค มองหลายๆมุม ไฮไลท์นี่ครับขอดู ช้าๆหน่อย ให้ดูรูปปั้นฐานใหญ่ คนที่มาทำบุญ มาเดินเที่ยว โอเค ข้างในก็จะเป็นแนว ติดทองเนาะแนวติดทอง แนวติดทอง
กินโบราณมันไม่ค่อยมีกิน
โอเค อ่ะ อีกฐานหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ อีกฐานหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คงจะเป็น ดอกบัวใหญ่เนาะ ดอกบัวใหญ่ หลวงพ่อปลดหนี้อ่าใครเป็นหนี้ต้องมาที่นี่ ถูกต้องแล้วครับปลดหนี้แล้วก็ต้องซื้อลอตเตอรี่เห็นไหม อีกสองตัว ตัวสีเขียว ตัวสีแดง คู่กันเลย โอ้ ตรงนู้นเป็นพระพุทธรูป
สถานการณ์ของโควิดยังไม่มา
เอ้า เจอมุมอีกมุมมุมช้าง มุมช้าง มุมช้าง
อู้จะโดน
โอ้ อ้าวเป็นบรรยากาศที่สวยมาก อ่ะลูกสาว ช้างเต็มเลย เพื่อนๆดูด้านโน้นโอ้มีช้างเต็มเลย ช้างเต็มเลย อืม โอเคเดี๋ยวเรา ไปตรงบัวใหญ่ก่อนดีกว่า โอเค บัวใหญ่ น้ำวน ปลา ครับ ชมบรรยากาศสามร้อยหกสิบองศา คนเยอะมากเลย โอเค โอเคครับผม จางน้อยจางน้อย จางน้อย โอเคเราไปตรงฐานบัว เราเดินตรงฐานบัวนี่ไฮไลท์ โอเค มาทำบุญกันแบบ อิ่มเลยนะครับที่วัดสมานวราราม นู่นฐานบัวเนี่ย เกจิอาจารย์ทั้งหลาย ตอนนี้โซนของรูปหล่อหลวงพ่อ แล้วจากข้างหลังก็จะเป็น ฐานบัวใหญ่ หลวงพ่อองค์แรก หลวงพ่อผิน โอเค โอเคถัดมารูปหล่อของหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ ถัดมานะครับ หลวงพ่อสมชายจิตวิริโย วัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรี หลวงพ่อองค์ถัดมา รูปถัดมา หลวงพ่อหอม วัดท่าอิฐ หลวงพ่อรูปถัดมา หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดจันทราราม ท่ายุง จังหวัดอุทัยธานี หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อรูปถัดมาหลวงพ่อเกษมเขมโค จังหวัดลำปาง หลวงพ่อถัดมา หลวงปู่โต๊ะอินสุวรรณโน หลวงปู่โต๊ะ คนมาทำบุญด้วยไม่เป็นไรครับหลวงพ่อองค์ถัดมาหลวงปู่เสา หลวงปู่เสา วัดเลียงจังหวัดอุบลราชธานี หลวงพ่อ องค์รูปถัดมา เป็นหลวงพ่อโตพรหมรังสี รูปหล่อหลวงพ่อ อธิษฐานเอ็มบูชาหลวงพ่อสังกระจาย โอเค ทำบุญทาสี โรงพยาบาล สร้างโบสถ์ โอเค ก็ต้องเที่ยวหยอดเหรียญ สร้างศาสตร์สำหรับ ลอยเทียนดอกบัว จุดเทียน โอ้แม่นแม่น <laughs> แม่น โอเค โอ เค เพื่อนเพื่อนดู ไปหลายมุม นี่ สระสวรรค์ลอยสำหรับเทียนดอกบัว เด็กๆเหรียญ ลง นี่ ลงบาตร น้ำวน ลอยทุก โอเค ให้เพื่อนๆดูเอ่อสระไอ ฐานดอกบัวยักษ์เนาะ องค์พญานาครอบเลย ลานดอกบัวยักษ์ อ่ะดู อาจจะเดินไม่ทั่วนะฮะศาลาหลวงพ่อโสธรสี่พี่น้อง ศาลาหลวงพ่อโสธรสี่พี่น้อง เราอาจจะเดินแค่ มุมนอก เนาะ มุมนอก อาจจะเดินไม่รอบให้เพื่อนดู โอเค อ่ะ คนมาทำบุญ ดูดวง อ่ะกลิ่ง อืม กิ่งเงินกิ่งทอง โอเค โอเค อ่ะเราเดินเมื่อกี้ จะ ให้เพื่อนๆดูช้างอ่ะเรามามุมช้างหน่อย อืม เราเดินมาเกือบทั่วแล้วเนาะโอเคเมื่อกี้เราเห็นมุมช้างแวบๆพาเพื่อนๆ ก็ถือว่ากว้างนี่สถานที่บูชาคาถาหลวงพ่อโสธร พิธีมหา พิเศษ รุ่นรวยมหาอำนาจ เอ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไป มุมช้างกันเนาะ อ่ะดูเหรียญหน่อย เผื่อเพื่อนๆสนใจเหรียญ พระพจานาค รุ่นวัด พระมงคลแปดสิบสี่พรรษา อ่ะเพื่อนๆ ดูนะครับ ช้าๆ โอเค โอ้ ไฮไลท์เนี่ยตัวนี้ หาใหญ่มาก โอ้ ของแท้เลยงา โอ้ งาใหญ่มาก โอ้ โอ้โห งา ของแท้ มุมไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค นะครับก็เป็นมุมตรงโซนช้าง โอเค เดี๋ยวเรา เดินวนต่อไป จบทีเดียว โอเค ถ่ายรูปกับช้าง ถ่ายรูปกับช้าง เด็กน้อย เด็กน้อย เอ้ยเอาตังค์ให้ช้าง <laughs> เออเอาตังค์ให้ช้างอะ <laughs> โอเค ตังค์ให้ช้างซื้ออ้อยซื้ออ้อย โอเค โอ้ เจ้าเจ้าเจ้า
สวยประโยคสวยกว่าหินค่ะ
ใครอยากจะซื้อ หยกจากช้าง
นี่ค่ะพี่ค่ะ
งาช้างแท้ๆของแท้เลยนะพี่เนาะตรงนี้
ชมก่อนได้ค่ะ ค่ะของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอยู่กับช้าง อู้
อันนี้เอ่อวงละเก้าร้อยค่ะ เป็นแหวนงาช้างค่ะ สองร้อยห้าสิบจ้า
เผื่อเพื่อนๆสนใจนะ หลักจากงาช้าง
ลายจะสวยกว่ามากเลยค่ะ
นี่
องค์ใหญ่หมด
จากงาช้างของแท้เลย
เกลี้ยงเลยค่ะ
อันนี้เป็นลูกค้าอะไรอ่ะ
อันนี้หน้าปรกค่ะ
เพื่อนๆเห็นหลายมุม เพื่อนๆเห็นหลายมุม
สมเด็จเก้าชั้นจ้ะ
อ๋อ
ปู่ทวดค่ะ นี้พี่ก็
นี่ควานช้างก็ใช้ตัวนี้
บูชาไปคนละองค์เลยค่ะ
ควานช้างก็ใช้อันนี้
เจ็ดร้อยค่ะ
ใจ
มีเจ็ดร้อยมีเก้าร้อยค่ะ
อืม
ไม่พระพิฆเนศ
พี่ไอ้นี่อะไรอ่ะอันนี้อะไร